สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 2 สิงหาคม 2565 นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับ จะมีให้ชมวันละ 4 คลิปนะครับ หุ้นไทยเช้า หุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยเย็นนะ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็ผ่านไปแล้วนะครับ ออก 10 โมงเช้านะ หุ้นไทยเช้านะครับ ผลปรากฏว่าออก 66 กับ 58 นะครับ มาทั้งหมดเลยนะ มาบนมาล่างเลย ไม่รู้ใครจะ จับถูกหรือเปล่า ต้องรูดเท่านั้นนะ ถึงจะได้เงินใช้เนี่ย เพราะว่า 58 มันไม่มีคู่เจาะในนี้ มันมี 59 50 51 52 53 54 เลยประมาณนี้นะครับ ส่วนมันต้องรูดอ่ะ เท่านั้นถึงจะได้กินว่างั้นเถอะพูดง่ายๆ ให้เมื่อเช้าให้ 5 กับ 6 เน้นที่ 5 รองคือ 6 มา 66 กับ 58 นะครับ สำหรับรูดก็ใครที่โชคดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ใครที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชม ทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ประมาณนี้ ครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเอาคนลงก่อนนะ คนบังตัวเลขทุกทีเลยอ่านไม่ออก หุ้นไทยเที่ยงนะครับ901นะครับ ไม่ใช่678นะ <coughs> เน้นที่9กับ0นะครับ เน้นที่9นะครับ9อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับสักครู่นะ 9 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9 9 7 7 9นะครับ 0ก็เหมือนกันนะครับ 03 30 04 40 05 50 06 60 07 70นะครับ ตัวกันคือ1นะ ตัวกันนะครับระวังนะตัวกันคือตัวเด่นนะครับ ถ้ารูดก็น่าจะรูด9กับ1นั่นแหละตัวกันนะครับ ส่วนเด่นบนนะครับเด่นบนเลขสูงนะเด่นบน6 6 7 8 9 0นะครับ ขอเน้นที่ 7 8 9 0นะ ประมาณนี้นะครับ จดไปนะครับ ที่น่าจะเน้นก็น่าจะเป็น <coughs> นี่เนาะ95 96 97นะ05 06 07นะครับชุดเน้นนะ ถ้า1นี่นะก็เหมือนกันน่าจะเป็น15 16 17นะครับประมาณนี้นะครับผมส่วนทางนี้เป็นชุดรองทางหัว มันเป็นชุดรองนะครับประมาณนี้ ครับก็ตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะหุ้นไทยบ่ายนะครับรอบนี้ก็ขอให้ได้รับทรัพย์มันนี่เงินเงินเงินอีกนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ